Hi ค่ะทุกคน วันนี้หมิวจะพามารู้จักกับน้อง exstopod Zoom นะคะ เป็นตู้เก็บเสียงจากทาง Exsto Thailand และแน่นอนว่ามาพร้อมกับ Certificate Green Guard ค่ะ ปลอดภัยสุดๆ เดี๋ยวหมิวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ภายในตู้เนี่ยเราจะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้นะคะ สามารถปรับขึ้นแล้วก็ลง เอาขึ้นแล้วก็ลงได้ด้วยนะ และนอกจากนี้เนี่ยโต๊ะทำงานของเราสามารถปรับตามสรีระของผู้ใช้งานจริงไม่ปวดเมื่อยอีกต่อไป และใครที่พกอุปกรณ์การทำงานเข้ามานะคะ มีไฟรองรับการชาร์จทุกรุ่น บอกเลยว่าทุกรุ่น ตู้ phone booth ของเราเนี่ยรับอากาศจากมาข้างนอกแล้วยังระบายอากาศออกไปได้ด้วยนะ จะบอกก่อน ระบบของแสงไฟโอ้โห ถ้ามันสีสว่างเกินไปอยากจะปรับออกมาทำได้ตามใจชอบเลยค่ะหมิวบอกเลยจากการใช้งานจริง มันเงียบมันสงบมากๆ มันทำให้การประชุมของหมิวลื่นไหลเพราะเมื่อเปิดประตูออกมาแล้วเหมือนอยู่คนละโลกเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้งานจริง เพราะว่ามันสุดยอดมาก